สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ApexMotographer นะฮะวันนี้ก็มาหางานคาเฟอีนที่เชียงใหม่นะครับผมออฟฟิศผมก็อยู่ด้านหลังนี้พอดี ก็ใกล้ๆเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าทีมงานชาวลำพูนนั้นถึงไหนกันแล้วนะฮะเดี๋ยว ไปจอดรอด้านในกันก่อนดีกว่า แล้วก็ไปหากาแฟกินกันดีกว่า ตอนนี้อากาศร้อนมาก ตรวจเมื่อกี้ 34 องศา โอ้โห อย่างร้อนเลยอะ่ะ เดี๋ยว ข้างในนี้ก็จะไป ตรวจ ATK ก่อนแล้วก็เข้างานนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า ครับ ตรวจผ่านเรียบร้อยนะ มืออย่างหนักเลยอะหมอที่นี่ <laughs> ก็ เตรียมเข้างานนะครับผม เมื่อกี้เห็นพี่แชมป์แวบๆหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันในบูธเลยแล้วก็ไปหากาแฟกินกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับ
สแกนหน่อยพี่
ครับผม มาซะร้อนเลย
ร้อนเลยพี่วันนี้
<laughs> ร้อนอย่างร้อนเลย นี่ เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ รอซุ้มดำบนขวาเลยนะ
ครับผม ไปวนไปวนไปวนแป๊บนึง นี่ลำพูนอยู่ตรงนี้
นี่อเมริกาครับ
อเมริกา <laughs> นี่เป็น ของชาวสปูนนะฮะ ของพี่ซุป ฮอนด้าเต็มเลย โอ้นี่รถพิเชษ แล้วก็รถพี่ตูน รถพี่โก้ แล้วรถพอร์ต เฮ้ยพี่โก้นั่งอยู่นี่เลย โอ้อย่างสวยเลยอะ นี่อะไรครับเนี่ย เเอารถใครมาเนี่ยขโมยใครมา
รถหมูรถหมู
อ๋อ
คือเจ้าของ
อย่างเฟี้ยว อ้าวเฮ้ยยังไงนะโอ้ ยังไม่ได้ไปไหนนะปล่อยไก่กันแล้วเนี่ย <laughs> นี่ เอามาขับเล่นในงาน อันนี้ก็เป็นของพี่ซุป มาจากกรุงเทพเลยเราก็เคยไปถ่ายในงาน Honda Fest แล้วไปหากาแฟกินก่อนดีกว่า เออ อะไร แบ็คออเรนที่หนึ่ง ร้อน เนี่ย โวตฮาริที่ผมไปกิน กาแฟประจำเขามาวันนี้มาเปิดร้านอยู่ตรงนี้ วันนี้มีอะไรบ้างฮะ
วันนี้มีกาแฟครับข้าวเปิ้ลลูกชิ้นทอดครับผม
เอามาทั้งร้านเลย
กัญชาครับ กัญชาไทยกัญชานอกครับ
เนี่ยก็เจ้าของร้านนี่ hardcore หน่อยนะ พูดไม่เข้าหูนี่ปากาแฟใส่หน้า เนี่ยมี กาแฟ มีเยอะแยะเลย มีทั้งกาแฟไทยกาแฟนอกแล้วก็มีคอฟเฟิล นี่อร่อยอร่อย ต้องมาลองกินแล้วก็มีลูกชิ้นทอดด้วยใครหิวๆก็ มา จัดได้เลย ดับร้อนดับร้อน เดี๋ยว
รอจ้ะ
เอาสิไม่เอาจะกินยังไง <laughs> เดี๋ยวไปป่วนในงานต่อ <laughs> รถดับอีก ยังไงนะ โอ้ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย รถดับซะละ สตาร์ติดไหมนะ อ้าว น่ะ ยังติดอยู่นะ ถ้ามองด้านหน้านี่นึกว่า muscle car นะ แต่พอมองด้านหลังนี่เป็น S14 นี่ก็เป็นแถวกลุ่มพี่ๆโอตาคุ ดูพี่ๆเขาจัด fitment นี่เป๊ะหมดเลยอะ ล้อก็พอดีพอดีกับซุ้มเลย สวยๆ รถสวยเยอะนะ วันก่อนก็เจอ EK ดู Evo คันนี้นะโห Evo 5 วันนี้เอาคันไหนมา
วันนี้เอาแจ๊ส BM ครับเดี๋ยวมินิตามมาครับผม
อ๋อสองคัน อ๋อ แล้ว EK คันนั้นน่ะ
EK จอดอยู่เอาไหมขาย
ฮะ อยู่ไหนอะ <laughs> อยู่อู่อ๋อ
จอดอยู่บ้านเพื่อน ใช่
มาไหมพี่มาไหม
วันนี้เหรอ
อ่า
วันนี้ไม่ได้เอามาไม่ได้เอา
ไม่ได้เอามาอ๋อ
EK มาครับผม
มาโชว์เฉพาะมากี่คันนะพี่
3 คันครับ แต่ในกลุ่มมา9
สามคัน
คัน
โอ้เยอะเลยทั้งแถวเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ทั้งแถวเลยครับ
ใครอยากได้เครื่องเสียงเนี่ยปรึกษาเลย นี
ยินดีครับผม่เบนซ์คาร์โดครับผม
นี่เคยไปถ่ายอะไรนะ Cefiro นาน
ใช่ครับสกายโลสกายโล
สกายโลนานนาน
นาน
นานแล้วตอนนี้รถอยู่เมืองกรุงเรียบร้อย
เรียบชลบุรีชลบุรี
อ๋อ
มีคนที่เราเอาไปลง YouTube อ่ะ เขาทักมาขอซื้อ
อืม
ใช่ครับ ช่อง YouTube นี่ต้องติดต่อน้องเลย
อ๋อขอบคุณครับ
เขาทักมาจากชัยภูมิเลย
อืมตอนนี้ยอดวิวนี้60,000แล้วนะ
60,000แล้ว
ดูยัง60,000กว่าแล้ว
ก็ได้อยู่นะ
โอเคเลยอะ
ก็ได้อยู่นะ เขาบอกว่าไม่เหมือน Cefiro ที่แปลงคันอื่นอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่แต่มันจะดู
ใช่
feel เหมือนมีความ Cefiro นิดนึงแต่ว่าความสมบูรณ์อ่ะมันจะสมบูรณ์
ใช่ใช่ใช่
เป็น ER 34
ใช่ ER 34
จะดูสมบูรณ์ขนาดนั้นเลย
มันจะดูสมบูรณ์กว่า ใช่
อ่า แต่เสียดายเสียดายตอนที่พี่เอาไปขัดนี้ไม่ได้ถ่ายขัดโคมไฟหน้า
ใช่ ใช่ครับ
เสียดายเลย
วันนั้นยังไฟยังเหลืองอยู่เลย
เออใช่
ใช่
<laughs> ไฟเหลืองไม่พอมีน้ำขังอีก
มีน้ำขังด้วยครับผมเอาไว้เลี้ยงปลาครับผม
<laughs> เซ็งเลย โอ้ เนี่ย มีแจ๊สคันหนึ่งละ
มีแจ๊สครับมี
BM
E36 ครับ คันนี้ E36
โอ้ยนี่จัด fitment แบบ
คันนี้ล้อตรงรุ่น 90 เลยล้อเรียวครับ
อืม อันนี้มันมีเด้งอยู่ไหมเนี่ยพี่ <laughs> ยังเด้งอยู่เนาะ
เด้งอยู่ครับเด้งอยู่ครับ ครับผม
โอ้แต่ชิดชิดชิดมากอะ ตอนไปขับทางที่เตี้ยๆนี่มีปัญหาไหมเนี่ยคันเนี้ย
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
นุ่มนะ
อืม
ครับผม
ขับสบายๆเลย
โอเคเลย feeling โอเคเลย ใช่
อืมแล้วคันนี้
แจ๊สครับ แจ๊ส GK
GK
JS
พิมพ์นิยม
ครับผม JS
ES นี่ก็
นี่เป็น ES มาด้วยกันครับผม
มาด้วยกันถ้าใครเล่นเป็นนะแต่งสวยนะเนี่ยมือเปิดประตูนี้ได้
ใช่ครับ
feel กับพวก DC5 เลย
ใช่ใช่จริงๆ แปลงใส่ได้กันได้หมดเลยของ DC5
อืมใช่ใช่เห็นเขาเอาไปแปลงกันเยอะเลย
ใช่ ใช่ใช่ ES นี่แปลงเป็น
ใครเล่น
DC5 ได้
เล่นเป็นแล้วก็แต่งเป็นนี้ สวยเลยนะ ES แต่มี
แต่แปลกนะ เป็นรถที่ถูกลืม
ใช่ <laughs> ผมก็คิด
เป็นรถ <laughs> ที่ถูกลืม
เหมือนกัน
จริงๆฮะ
รถที่ถูกลืมจริง
EG EK จะมีคนเล่นเยอะกว่าแปลกไหม
ใช่
ทั้งๆที่รถปีใหม่กว่า
อ่า คันต่อมาเป็น
ES เหมือนกันครับ
ES
ES เหมือนกัน นี่ก็ ES
ดู
คันนี้ก็ ES
ES ยาวๆเลย
ES ยาวๆครับผม
ดูเผินๆนี้นึกว่าจะเป็น EK นะไฟคล้ายๆกัน <laughs> ไฟคล้ายๆกันแต่กระจังหน้าไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ จะใหม่กว่า
อันนี้ก็เน้น ES เลยปีนี้ ยาวๆเลยมาตั้งแต่กี่โมงนะพี่
บ่ายสองครับเข้าถ่าย
บ่ายสองพี่รอนเหรอ
ใช่เข้าจอดบ่ายสอง้
โอ โอเคพี่เดี๋ยวเจอกันครับผม
ได้ครับผมยินดีขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ วันนี้พวกอเมริกาชอบขับกัน ดูดิดูรถ truck นี่ รถ บรรทุก อย่างสวยเลย มันมีฮาร์เลย์มาจอดด้วยได้ feel เป็นรถอเมริกาเลยเดี๋ยวต้องรอแสงตกอีกนิดนึงแล้วมาถ่ายดีกว่าน่าจะสวยนะ ตรงนี้ ดีครับ โอ้ BM Retro ก็มา คนเก็บเยอะๆนะ
อันนี้เป็นรถ
นี่
อ่า Honda N360 ครับ
N360 อันนี้ขายในบ้านเราไหมพี่คันนี้
คันนี้ น่าจะเป็นรถ มันเป็นรถ ประมาณ50กว่าปีแล้ว ครับผม
ซึ่งก็นับเป็นเรโทรแล้วตอนนี้
ครับผม
อันนี้ของพี่เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือมีปัญหาจุกจิกอะไรไหมเวลาเล่นรถเก่าแบบเนี้ยพี่
เยอะครับเยอะ
เยอะเลยเหรอ
ครับแต่อันนี้เราเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องไดฮัตสุ
อ๋อของไดฮัตสุ
ถ้าเดิมๆมันจะเป็นเครื่อง360ซีซีซึ่งหาอะไรยากมาก
อืม อ๋อ <laughs> ก็คือก็เลยยกเครื่องเก่าออกแล้วใส่เครื่องใหม่
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มา built-in พวกสีภายนอกอะไรพวกนี้แทน
บิวทั้งหมดทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมด อืม แต่ก็ไม่เชิงว่าดูเก่าไปเนาะพี่ก็แอบซิ่งนิดนึงกับเบาะ
ครับคืออยากจะให้มันเป็นคลาสสิกร่วมสมัยอะครับ
อ๋อ
คือสามารถใช้ได้ทุกวัน
ไลฟ์ ไลฟ์สไตล์ดีเลยอ่ะ
ครับคือบางคนเขา นานๆเขาจะเอาคลาสสิกมาขับทีหนึ่งเนาะแต่ผมพยายามทำรถ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
คลาสสิกเนี่ยให้มันใช้ได้ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวันอืม
ครับ ดูข้างในก็จะมีจอมีอะไรพร้อมหมด
ได้ ได้ โหนี่ดูภายนอกนึกว่ารถเรโทรรถคลาสสิกเลยนะขออนุญาตนะพี่
ครับ ครับเปิดเลยครับ
โอ้รถน่ารักน่ารักดูพวงมาลัยดิ พวงมาลัยสีชมพูเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ดูเบาะอย่างสวยเลย โอ้
ให้แฟนไปจ่ายตลาด
อ๋ออันนี้รถแฟนจ่ายตลาดโอ้โห
ครับผม
อย่างเฟี้ยว
ให้เขาใช้ได้ทุกวันไม่งั้นจะบ่น
อืม
ถ้าผู้หญิงใช้อ่ะถ้าเป็นรถเรโทรเนี่ยผู้หญิงขับเองอ่ะ เขาจะบ่น แต่เราต้องพยายามบิ้วให้มันจน
อ๋อ
เหมือนรถใหม่อ่ะ
อ๋อ
ให้ขับให้มันให้ผู้หญิงขับสบายๆอ่ะ
ครับผม ก็คือ คอนเซปต์นี้คอนเซปต์รถคันนี้ก็ประมาณว่าพี่ก็ชอบในความเรโทรของมันว่าชอบ
ใช่
สไตล์รถแล้วก็อยากให้ผู้หญิงให้แฟนขับได้ด้วย
แฟนขับได้ด้วยเพราะว่า จะให้ผู้หญิงให้เขามาขับเนี่ยโอ้ยบ่น
ครับ
ถ้าทำไม่ดีนะแต่อันนี้เราต้องทำให้อย่างดีเลย
อันนี้คือพี่สร้างมือเองเลยใช่ไหม
ให้เจ้าของรถคือแฟนผมนั่นแหละ
ครับ
เป็นคนไปผสมเองเลย
อืม
ไปให้ช่างเขาผสมเองอยากจะเอายังไงยังไงให้เขาจัดการเองเลยเขาจะได้
โอ้
มี
รถที่ใช้ได้และ
ที่ชอบของเขา
อ๋อโห
เพราะว่า เขาก็ขับมา
อืม
พอดีอยู่บูธที่ผมมาเปิดบูธด้วย
ที่ไหนครับพี่
เบาะ Superspace ครับเบาะแต่งรถ
อ๋อตรงเบาะตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
ว่าจะไปดูอยู่
ครับเชิญเรียนเชิญครับ
<laughs> ว่าจะไปดูเบาะอยู่ ได้ครับเดี๋ยวไปแวะไปครับ
ครับ
รถนี้ story น่ารักน่ารัก ชอบเลยอะรถ คันเล็กอย่างนี้ล้อก็สวย มีขอบขาวเป็นล้อเรโทรเลย ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวยังไงแวะไปที่บูธครับ
นี่ก็เบาะที่อยู่บูธครับ
อ๋อที่อยู่นู่นนี่พี่เขาว่าเป็น เบาะที่อยู่บูธเหมือนกันคันนี้ เดี๋ยวต้องไปแวะสักหน่อยละ เบาะสวยมากเลย ซึ่งรถก็เหมือนเป็นรถคราฟขึ้นมาเองเลย จับนั่นผสมนี่ แต่กระบะนี่ดู fitment เนี่ยสวยๆเป๊ะเลยดูเขาเก็บเนี้ยบนะเนี้ยบหมดเลย พวงมาลัยก็ซิ่งนิดนึงภายในก็ไม่ต้องมีอะไรสีอะไรเยอะแล้วมีหลังคาเป็นซันรูฟด้วย กระบะด้านหลังก็เตี้ยๆหน่อย แล้วก็ทำ หลบคานล้อนิดนึงตรงนี้ นั่งได้เปิดท้ายนั่งได้สบายบรรทุกของก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นกล่องแบตนะฮะ โอ้รถคันนี้สวยมากเลยสองคันนี้พี่เขามี story ของรถคันนี้แล้วก็ เขาได้ craft กับแฟนขึ้นมา เกิดเป็นรถคันใหม่ ชอบนะชอบรถที่มันมี story แบบนี้
มาใครพี่
เนี่ยรถผม
ไม่ต้องถ่ายผมหรอก
เฮ้ยถ่ายต้องถ่ายออกกล้องหน่อยเนี่ยรถผมจอดอยู่ตรงนี้ คันสีน้ำเงินนู่นนะครับอันนี้พี่บางซุปเขามากี่คันนะครับ
อ๋อ
16ครับ
สไลด์มาเลย
ใช่
เคยบางคันนี่เคยไปถ่ายใน Honda Face แล้วนะ แต่ละคันคืออย่างสุดอะ <laughs> ว่ากันเป็นหลักล้านอะแต่ละคัน <laughs> สวัสดีครับไหนตัวละครลับอยู่ไหนอยากเห็น
ใช่ครับ
ตัวละครลับยังรับไว้อยู่ครับ <laughs> ขอบคุณครับยังรับไว้อยู่ยังไม่ได้ไปไหนครับ
อ๋อยังรับไม่อยู่ <laughs> ยังไม่ได้เปิดตัวเลยอ่ะ <laughs> อ๋อนึกว่าจะมาลงงานแล้วคุมผ้าไว้อย่างนี้
ครับทำรถลูกค้าก่อนครับ อ๋อยังครับเดี๋ยวไว้งานหน้าครับเจอแน่นอน
จัดไปครับผม
ครับ
ร้อนร้อนร้อนมาก ไปดูเขาจอดดิโอ้โห จอดเป็นระเบียบระเบียบ ท้ายอะไรเท่ากันหมด นะปีที่แล้วเราจอดกันตรงนี้นะโซนนี้ เดี๋ยวรอช่วงอากาศเย็นลงสักนิดนึง แล้วค่อยออกมาถ่ายอีกทีเดี๋ยว ช่วงนี้ก็จะเอาไฮไลท์ไปฝากนะครับว่ามีรถอะไรเข้ามากันแล้วบ้างนะฮะ
เพิ่งมาถึงครับ
มาถึงเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยเหรอครับ
มาช้าครับมัวแต่ไปแลกอยู่ครับ
<laughs> ไม่เอารถมาโชว์พี่
ตอนแรกมีรถจะมาโชว์ครับแต่รถสตาร์ทไม่ติดครับ
เอาไม่ยืมรถพี่ยัดมา
โอ้ยอย่าเลยครับ
<laughs> อันนี้ก็มีขายเสื้อแล้วพี่
ครับผมขออนุญาตจัดบูธก่อนนะครับ
แล้วคันแดงนะครับขายไหม
อันไหน
เนี่ย
เอาไว้ปั่นไป
เอาไว้ปั่น
เอาไว้ปั่นเข้าห้องน้ำครับ
ตัวเท่าไหร่พี่
M ถึง XL ตัวละ400ครับผม
เดี๋ยวเอา L ตัวหนึ่งนะครับพี่
ได้ครับผม
มีเสื้อตั้งแต่พี่ตั้มไปงาน Honda Face ครั้งที่แล้ว เดินเพลินแล้วลืมซื้อ มาซื้อในงาน นึกว่าชวนพี่ยัดมาแล้วด้วย
เขามาไม่ได้ครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะฮะลายเดียวกับเสื้อ
ครับ อ๋อขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวใส่ไปให้เสื้อกันเดี๋ยวหล่น
เดี๋ยวพี่ก็เดินถ่ายใช่อยู่ใช่หน่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จริงๆควรจะต้องทำตั้งนานแล้วครับแต่เพิ่งมาครับ
เพิ่งมา <laughs> ตื่นสายไหมเนี่ย
ตื่นตั้งนานมาตั้งแต่3 โมงครับแต่ออกไปแรดมาครับ
อ๋อ โอเค
อันนี้สิเดี๋ยวว่ากัน
โอเคครับนี่
ครับ
เรียบร้อย นะฮะ อันนี้ก็ แดดเริ่ม เบาลงแล้วก็เริ่มเดินถ่ายรูปกันดีกว่านะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ แสงกำลังสวยเลย feel เหมือนอเมริกาเลยนะ มีต้นไม้ด้วยแล้วก็สายไฟไม่รกนะ คันนี้นี่สวยๆเดี๋ยวกลับมาถ่ายอีกทีหนึ่งเดี๋ยวของไปไว้ที่รถก่อนแล้วก็ เดินถ่ายรูปกันดีกว่านะมันมีรถอะไรบ้างน่าสนใจอะไรบ้าง สวัสดีครับผม ถ่ายมากี่คันแล้วครับ
น่าจะมีเกือบ100แล้วฮะ
เรียบร้อยแต่งวันนี้เลยไหมแต่งวันนี้เลยไหม
<laughs> ไม่ พรุ่งนี้ตื่นตี 5ไปถ่ายงานแต่งอ่ะถ้าแต่งวันนี้ไม่ได้นอน
โอ้โห เยี่ยมไป เอ๊ยยาวไปเลยยาวไปเลย
โอ้โห2 วันแล้ว
นี่
ไปละ
รถเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว บรรยากาศก็เริ่มโอเคแล้วเริ่มไม่ร้อนแล้วคนก็เริ่มเดินเที่ยวกันดูรถกันละเจอคันนี้อย่างโหดเลยอ่ะดูดิ อย่างเดือดโอ้โห คุ้มบอกว่าคันนี้มาจากลำปางเลยนะ ก็คือคิดดูว่าขับจากลำปางมาเชียงใหม่เนี่ย สภาพถนนมันไม่ได้เรียบนะ ก็รู้ๆอยู่ ดูดิ โหใจอย่างถึงอ่ะ สุดเลยยอมใจเลย มาพี่เบิร์ดนี่มากันกี่คันนี่
ห้า
5 คันเนี่ยแถวล็อกนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ล็อกนี้หมดเลยไอ้ที่เหลือตั้งแต่ไอ้คันเทานั่นจนถึงรถนี่ก็คือของพี่เบิร์ดหมดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแดดตกสักพักเดี๋ยวเริ่มถ่ายละ
เดี๋ยวแดดน่าจะสวยละนี่มาถ่ายเก็บฟุตไว้ก่อน นี่รถแฟนน้องหมี มาจอดตรงนี้กับ รถพี่เบิร์ดจะจอดอีก4 คันนู่น อันนี้รถพี่เบิร์ด วีช็อป นี่ คาดลายนึกว่ารถ One Make Race นะรถคันนี้แอบซุ่มตอนมายังไม่เห็นลายนี้เลย นี่เจ้าของอยู่นี่ <laughs> แอบซุ่มแอบซุ่ม
แสบตาไหมครับแสบตาไหมครับ
แสบตาเลยฮะนึกว่ารถ One Make Race ฮะ <laughs> นี่รถพี่ต้น มาสไตล์แคมป์เลย ก็คาดลายกันเป็นว่าเล่น คาดลายก็สวยหมดเลยอ่ะหรือถ้าคาดเป็นนี่รถพี่แบงค์ เปิดฝากระโปรงมาเลย นี่รถหมอขิมอยู่นี่ คาดลายเกดดี้ โอ้อย่างสวยเลยสวยสวย นี่ไงรถครูอุ้ม ซื้อ2ล็อกไว้เลย <laughs> โอ้ แล้วก็รถพี่ปาล์มทำอาหารอยู่ด้านในอยู่ สวัสดีครับ
ครับ
รถงามเนอร์
ติดสติ๊กเกอร์ปะ
รถงามเนอร์เกดดี้ท่านนะ ทันได้ไงทันได้ไง <laughs> ทันได้ไงเมื่อคืนกี่โมงครับเมื่อคืน กี่โมงครับ
เกือบตี 1อ่ะ
โอ้ ยาวเลย
ตื่นเช้ามายังคำหวยมันน่ะครับ
เมื่อคืนยังขัดสีตรงนี้อยู่ขาวๆอยู่เลย เพิ่งได้ทำรถตัวเองเป็นคันสุดท้ายอะนอกนั้นทำรถลูกค้า เสร็จมาทันเวลาพอดีรถพี่เจ
ต้องสโลว์ด้วยนะ
สวัสดีครับ
ได้ออกช่องเอเปกแล้วได้ออกช่องเอเปกแล้วได้ออกช่องเอเปกแล้ว
สวัสดีครับพี่โอลี โอ้
โอริโอโฟโต้ครับผม
นี่
โฆษณาเหรอ แน่นอน
เรามากับชาวแก๊งนะโอ้โหชาวแก๊งช่างภาพเชียงใหม่นะ
นานๆจะได้เจอกันทีนะ
นานๆเจอกันทีนี้มา import มาจากแม่ฮ่องสอน
ได้ข่าวว่าหนีเมียมานะครับ
เอาหนีเมียมาด้วยชิบหายละ
เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแค่ปากซอย
อยากเฟี้ยวงานนี้อบอุ่นเนาะแบบไม่เยอะไปไม่มากไปกำลังดีเลย
บรรยากาศอบอุ่นนะแต่อากาศร้อน
ร้อนโคตรร้อนเลย
โคตรร้อนเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่เปิดเลนส่องรถนะครับวันนี้
รถอยู่คันไหนครับ
กับงานคาเฟอีนณบูธของ Nexzter นะครับนี่
ผม
ไม่ได้มีเอี่ยวหรือว่ามีส่วนร่วมอะไร ผมแค่ชอบในการถ่ายพริตตี้เท่านั้นนะนี่โอ้พระสงฆ์
จุดประสงค์ของคุณคืออะไรที่มางานนี้น่ะ
นอกจากรถเท่ๆแล้วผมชอบที่จะถ่ายพริตตี้เนี่ย
อ๋อ ถ้าเอาตามตรงก็ชอบนั่นแหละ
ผมชอบฮี
ฮีนี่แปลว่าผู้ชายใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วภาษาไทยนี่แหละ นี่คือเราชาย
แล้วเนี่ย
ไม่ทันอ่ะกำลังจะถ่ายเราชายฉกรรจ์อยู่เลยอ่ะ